สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ NutChaDIY เนาะ ช่อง NutCha DIY จะมาสอนพื้นฐานที่เราต้องรู้เนาะในการถักไหมพรมหรือถักโครเชต์นะคะ ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะทำตุ๊กตากระเป๋าเสื้อผ้าทุกอย่างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้ะ วันนี้เราก็ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ๆเลยเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ใช้เข็มสีทอง2หัวนะคะ วันนี้เราจะใช้เบอร์7นะคะ มาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะหัดกันเป็นเขาเรียกว่าโซ่นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการถักโครเชต์หลายๆอย่างเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเราจับไหมพรมแบบนี้นะคะ เอาเข็มนะคะ ด้านเบอร์7เนาะ ม้วนเข้าหมวดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านเนาะ นี่เราจะนับเป็น1โซ่เนาะ เริ่มเลยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ จะเป็นโซ่ลักษณะนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ช้าๆ หัวเข็มอยู่ในห่วงเนาะ ดันหัวเข็มเข้าไป พัน1ครั้ง ดึงลอดผ่านนะคะ อันนี้เราจะเรียก1โซ่เนาะ เอาใหม่นะคะ ช้าๆอีกรอบนึงเนาะ นี่นะคะ ง่ายๆเลย ตามแบบตามแพทเทิร์นนะคะ เขาจะบอกว่าให้เราขึ้นกี่โซ่ เพื่อที่จะไปการถักสัญลักษณ์อื่นต่อไปนะคะ มาลองใช้อีกสักรอบเนาะ พันหัวเข็ม ดึงลอดผ่าน การพันหัวเข็มนะคะ มันจะทำให้เราดึงได้ง่ายเนาะ ดึงเข็มผ่านได้ง่าย โอเคค่ะ วันนี้NutCha DIY ก็แค่นี้เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำสัญลักษณ์อื่นๆกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ